วีนะคะ 43 ลด 9 1 เซต0ตอบ
35
ตอบ 35 ถูกต้องค่ะ 47 ลบ 6 ลบ 7 เซต0ตอบ
34
ตอบ 34 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 33 4 ลบ 8 เซต0ตอบ
29
ตอบ 29 ถูกต้องครับ 36 ลบ 6 ลบ 6 เซต0ตอบ
24
ตอบเท่าไหร่นะ
24
ตอบ 24 ถูกต้องค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ 41 ลบ 7 2 เซต0ตอบ
36
ตอบ 36 ถูกต้องครับ เก่งมาก